เรามาทบทวนการหารกันก่อนเลยนะคะ การหารที่ตัวตั้งเป็นพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น และตัวหารมีหนึ่งหลัก ทำได้โดยนำตัวหารไปหารตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์ แล้วเติมศูนย์ ต่อท้ายผลลัพธ์ ด้วยเลขศูนย์เท่าจำนวนค่ะ เช่น แปด หารด้วย สอง เท่ากับ สี่ แปดสิบ หารด้วย สอง เท่ากับ สี่สิบ แปดร้อย หารด้วย สอง เท่ากับ สี่ร้อย แปดพัน หารด้วย สอง เท่ากับ สี่พัน แปดหมื่น หารด้วย สอง เท่ากับ สี่หมื่น การหารที่ตัวตั้งเป็นพหุคูณ และตัวหารมีหนึ่งหลัก ทำได้โดยนำตัวหารไปหารตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์ แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย ผลลัพธ์ด้วยเลขศูนย์เท่าจำนวน เรามาทบทวนกันต่อเลยนะคะ จงเติมผลหารค่ะ สองร้อยสี่สิบ หาร สี่สิบ เท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ หก ค่ะ ลองใช้วิธีคิดนี้นะคะ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย สี่สิบ ตัวตั้งคือ สองร้อยสี่สิบ หลักหน่วยมีศูนย์อยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่ตัวหาร สี่สิบ หลักหน่วยมีศูนย์อยู่หนึ่งตัว เราจะทำการตัดศูนย์ออก ตัวตั้งหนึ่งตัว ตัวหารหนึ่งตัว หลังจากนั้นทำการหาร จะเหลือ ยี่สิบสี่ เอาสี่มาหาร หรือ สี่คูณอะไรเอ่ยได้ ยี่สิบสี่ สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หัก ยี่สิบสี่ หมดไปเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบของ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย สี่สิบ เท่ากับ หก ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ สามพันหกร้อย หารด้วย เก้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ ตอบ สี่สิบ ค่ะ และข้อต่อไป สามหมื่น หารด้วย หกสิบ เท่ากับเท่าไรคะ ตอบ ห้าร้อย ค่ะ ใครถูกต้องครูจอยปรบมือให้เลยนะคะ